ดินแดนวัฒนธรรมลุ่มน้ำแม่กลอง และสายหมอกแห่งขุนเขาตะนาวศรี เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันตกที่มีภูมิประเทศหลากหลาย ทั้งพื้นที่ราบต่ำ พื้นที่ลุ่มน้ำ และพื้นที่สูง เป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งเพาะปลูกพืชผักผลไม้เศรษฐกิจนานาชนิด จากตำนานและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทำให้สันนิษฐานได้ว่า ราชบุรีเป็นหัวเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากแห่งหนึ่ง ของแคว้นสุวรรณภูมิมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอาโศกมหาราชแห่งอินเดีย ได้เผยแพร่พุทธศาสนาเข้ามาในดินแดนแถบนี้ เมื่อราวปีพุทธศักราช 218 โดยแคว้นสุวรรณภูมินี้มีศูนย์กลางการปกครองอยู่ที่นครปฐม หรือที่สมัยนั้นเรียกกันว่า ทวาราวดี
ราชบุรี
ยังเป็นแหล่งพบปะของพ่อค้าวานิชตั้งแต่โบราณ และยังเป็นเมืองหน้าด่านที่ติดต่อกับพม่า ปัจจุบันคือประเทศสหภาพเมียนมา
ราชบุรี
เป็นดินแดนที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ที่สุดแห่งหนึ่ง อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครทางทิศตะวันตกประมาณ 110 กิโลเมตร อาณาเขตตามภูมิศาสตร์ที่ตั้ง จังหวัดราชบุรีถูกจัดให้อยู่ในภาคตะวันตกของประเทศไทย มีพื้นที่ติดต่อกับจังหวัดข้างเคียงได้ดังนี้ ทิศเหนือ ติดกับอำเภอด่านมะขามเตี้ย อำเภอท่าม่วง และอำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ทิศตะวันออก ติดกับอำเภอกำแพงแสน อำเภอเมืองนครปฐม และอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร อำเภอบางคนที อำเภออัมพวา และอำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม ทิศใต้ ติดกับอำเภอเขาย้อย และอำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี ทิศตะวันตก ติดกับเทือกเขาตะนาวศรี ประเทศสหภาพเมียนมา จังหวัดราชบุรีมีชื่ออันเป็นมงคลยิ่ง หมายถึง เมืองพระราชา ราชบุรีเป็นเมืองเก่าแก่เมืองหนึ่งของประเทศไทย ที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่อดีต พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ได้เคยดำรงตำแหน่งหลวงยกกระบัตรเมืองราชบุรีในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ซึ่งในช่วงปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา และตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์พบว่า เมืองราชบุรีเป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญ เป็นสมรภูมิการรบหลายสมัย โดยเฉพาะในสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ได้ยกทัพมาตั้งรับศึกพม่าในเขตราชบุรีหลายครั้ง ครั้งสำคัญที่สุดคือสงครามเก้าทัพ ต่อมาสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในปีพุทธศักราช 2437 ได้ทรงเปลี่ยนการปกครองส่วนภูมิภาคโดยรวมหัวเมืองต่างๆ ที่อยู่ใกล้ชิดกัน ตั้งขึ้นเป็นมณฑล และได้รวมเมืองราชบุรี เมืองกาญจนบุรี เมืองสมุทรสงคราม เมืองเพชรบุรี เมืองปราจีนบุรี เมืองประจวบคีรีขันธ์ รวม 6 เมือง ตั้งขึ้นเป็นมณฑลราชบุรี จนถึงปีพุทธศักราช 2476 ได้มีการยกเลิกการปกครองแบบมณฑลทั้งหมด มณฑลราชบุรีจึงถูกยกเลิกและคงฐานะเป็นจังหวัดราชบุรีจนถึงปัจจุบัน จังหวัดราชบุรีแบ่งการปกครองส่วนภูมิภาคออกเป็น 10 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอเมืองราชบุรี เป็นอำเภอศูนย์กลางการปกครอง เศรษฐกิจและการคมนาคมของจังหวัดราชบุรี เดิมเป็นอำเภอที่มีพื้นที่มากที่สุดของจังหวัด มีพื้นที่ประมาณ 430 ตารางกิโลเมตร ปัจจุบันได้แบ่งแยกพื้นที่การปกครองออกเป็น 22 ตำบล 187 หมู่บ้าน มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดกับอำเภอโพธาราม ทิศตะวันออกติดกับอำเภอดำเนินสะดวกและอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม ทิศใต้ติดกับอำเภอวัดเพลงและอำเภอปากท่อ และทิศตะวันตกติดกับอำเภอจอมบึง อำเภอจอมบึงตั้งอยู่ทางตอนกลาง ค่อนไปทางทิศตะวันตกของจังหวัด มีพื้นที่ประมาณ 772 ตารางกิโลเมตร แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 6 ตำบล 90 หมู่บ้าน มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียงต่อไปนี้ ทิศเหนือ ติดกับอำเภอด่านมะขามเตี้ย และอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ทิศตะวันออก ติดกับอำเภอโพธาราม และอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ทิศใต้ ติดกับอำเภอปากท่อ และอำเภอบ้านคา และทิศตะวันตก ติดกับอำเภอสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้งเป็นอำเภอที่มีแนวเขตติดต่อกับประเทศสหภาพเมียนมายาวที่สุดในจังหวัด และเป็นอำเภอศูนย์กลางการท่องเที่ยววัฒนธรรมสำคัญของจังหวัด ประชากรส่วนใหญ่ร้อยละ 90 เป็นชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง และชาวมอญที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดน มีพื้นที่ประมาณ 1,500 ตารางกิโลเมตร แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 4 ตำบล 37 หมู่บ้าน มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี ทิศตะวันออก ติดต่อกับอำเภอจอมบึงและอำเภอบ้านคา ทิศใต้ ติดกับอำเภอบ้านคา และทิศตะวันตก ติดกับเทือกเขาตะนาวศรี ประเทศสหภาพเมียนมา อำเภอดำเนินสะดวก ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัด มีพื้นที่ประมาณ 210 ตารางกิโลเมตร แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 13 ตำบล 105 หมู่บ้าน มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดกับอำเภอโพธารามและอำเภอบางแพ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ทิศใต้ติดกับอำเภอเมืองสมุทรสงคราม และอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม และทิศตะวันตกติดกับอำเภอเมืองราชบุรี อำเภอบ้านโป่ง เดิมชื่อว่าอำเภอท่าผา ต่อมาได้ย้ายที่ว่าการอำเภอไปยังตำบลบ้านโป่ง จึงเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอบ้านโป่งในปัจจุบัน ศูนย์กลางความเจริญและการคมนาคมทางภาคตะวันตกของประเทศไทย มีพื้นที่ประมาณ 390 ตารางกิโลเมตร แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 15 ตำบล 151 หมู่บ้าน มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดกับอำเภอท่าม่วง และอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี ทิศตะวันออกติดกับอำเภอกำแพงแสน และอำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ทิศใต้ติดกับอำเภอโพธาราม และทิศตะวันตกติดกับอำเภอโพธาราม และอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอบางแพ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัด
ราชบุรี
เดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอโพธาราม และอำเภอดำเนินสะดวก เดิมมีชื่อว่าอำเภอลำพระยา และเปลี่ยนเป็นอำเภอบางแพมาจนถึงปัจจุบัน มีพื้นที่ประมาณ 182 ตารางกิโลเมตร แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 7 ตำบล 65 หมู่บ้าน มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียงต่อไปนี้ ทิศเหนือติดกับอำเภอโพธาราม และอำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ทิศตะวันออกติดกับอำเภอเมืองนครปฐม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม และอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ทิศใต้ติดกับอำเภอบ้านแพ้ว และอำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดสมุทรสาคร และทิศตะวันตกติดกับอำเภอโพธาราม อำเภอโพธาราม ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัด มีพื้นที่ประมาณ 394 ตารางกิโลเมตร แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 19 ตำบล 156 หมู่บ้าน มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดกับอำเภอบ้านโป่ง และอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ทิศตะวันออกติดกับอำเภอบางแพ และอำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ทิศใต้ติดกับอำเภอดำเนินสะดวก และอำเภอเมืองราชบุรี และทิศตะวันตกติดกับอำเภอจอมบึง อำเภอปากท่อ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัด เป็นประตูเชื่อมต่อไปยังภาคใต้ตรงแยกวังมะนาว มีพื้นที่ประมาณ 757 ตารางกิโลเมตร แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 12 ตำบล 85 หมู่บ้าน มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียงต่อไปนี้ ทิศเหนือติดกับอำเภอเมืองราชบุรี ทิศตะวันออกติดกับอำเภอวัดเพลง และอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ทิศใต้ติดกับอำเภอเขาย้อย และอำเภอหนองยาปล่อง จังหวัดเพชรบุรี และทิศตะวันตกติดกับอำเภอบ้านคา และอำเภอจอมบึง อำเภอวัดเพลง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัด เป็นอำเภอที่มีพื้นที่และจำนวนประชากรน้อยที่สุดในจังหวัดราชบุรี มีพื้นที่ประมาณ 37 ตารางกิโลเมตร แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 3 ตำบล 28 หมู่บ้าน มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียงต่อไปนี้ ทิศเหนือติดกับอำเภอเมืองราชบุรี ทิศตะวันออกติดกับอำเภออัมพวา และอำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ทิศใต้ติดกับอำเภอปากท่อ และทิศตะวันตกติดกับอำเภอปากท่อ และอำเภอเมืองราชบุรี อำเภอบ้านคา เป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน เป็นอำเภอของจังหวัดที่มีอาณาเขตติดต่อกับสหภาพเมียนมา มีพื้นที่ประมาณ 1,026 ตารางกิโลเมตร แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 3 ตำบล 40 หมู่บ้าน มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียง ทิศเหนือติดกับอำเภอสวนผึ้ง ทิศตะวันออกติดกับอำเภอจอมบึงและอำเภอปากท่อ ทิศใต้ติดกับอำเภอหนองยาปล่องจังหวัดเพชรบุรี และทิศตะวันตกติดกับเทือกเขาตะนาวศรี ประเทศสหภาพเมียนมา